คิดว่าสแกมเมอร์เนี่ย มันทำร้ายเศรษฐกิจไทยอย่างไรบ้าง ที่นี่มันมีอะไรดีครับ ถึงทำให้ดึงดูด พวกชั่วๆเข้ามาในประเทศเราเนี่ยฮะ
การทำงานของหน่วยงานต่างๆที่ดูแลคนเข้าออกตามแนวชายแดนเนี่ยนะครับมันมีลักษณะที่เอื้อต่อการเข้ามาของทุนจีนเหล่านี้มันอาจจะมีความสะดวกหลายๆประการนะครับ
ควรจะมีมาตรการอะไรที่จะทำให้จีนเทามันไม่ใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่าน
ที่ผ่านมาปัญหามันเยอะมันเกิดขึ้นกับประเทศไทยเนี่ยส่วนหนึ่งต้องยอมรับความจริงว่าเราตั้งรับไม่ปราณีตเท่าไหร่
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับ ดร.ดุลยภาสปรีชารัชช เป็นแขกประจำที่เราเรียกร้องกันมาตลอดเวลานะให้ท่านมาออกรายการเรา วันนี้ก็ได้มีสิ่งที่เป็นเกี่ยวกับสังคมศาสตร์นิดนึงก็คือเรื่องเกี่ยวกับ เศรษฐกิจแล้วก็ จีนเทาแล้วก็สแกมเมอร์นะฮะหลายๆเรื่องที่เราได้ยินมาในข่าวนี้เราก็เอามาวิเคราะห์กันนะครับว่าองค์กรข้ามชาติที่เรียกว่าเครือข่ายสแกมเมอร์ในเพื่อนบ้านเราโดยเฉพาะพม่ากับกัมพูชาเนี่ยเป็นอะไรที่ร้อนแรงมากตอนนี้ ผมอยากจะท้าความนิดนึงให้อาจารย์กับผมนี่มีความเข้าใจตรงกันนะว่าข่าวดังตอนนี้คือดาราที่เรียกว่าหวังซิงหรือซิงซิงนะฮะเป็นดาราตัวประกอบที่อยู่ในประเทศจีนแล้วก็มา casting เป็นบทบาทในประเทศไทยในลักษณะของการแสดงนะฮะซึ่งเป็นการหลอกลวงนะฮะ ผมอยากถามอาจารย์นิดนึงครับว่าอาจารย์คิดว่าสแกมเมอร์เนี่ย มันทำร้ายเศรษฐกิจไทย อย่างไรบ้างที่ผ่านมาจากประสบการณ์ชีวิตอาจารย์เนี่ยเคยเจอสแกมเมอร์โทรศัพท์ไปหาไหมครับหรือว่าเคยเผชิญกับพวกแก๊งพวกนี้ call center ไหมครับเชิญครับ
โอ้เจอโดยตรงเลยครับพี่ธานีครับเป็น มีบุคคลนะครับไม่ทราบชื่อเนี่ยโทรมาบอกว่าเป็น ธนาคารกรุงไทยที่ผมเปิดบัญชีอยู่ครับก็ถามเลขบัตรประชาชนอะไรต่างๆแต่ว่าสำเนียงดูจะไม่ใช่คนไทยผมก็ถามเขาว่าอยู่แถวแถวไหนนะครับตัวแบงก์ธนาคารที่โทรมาเขาบอกอยู่แถวสุรินทร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ดูแล้วเอ๊ะเป็นทางกัมพูชามาหรือเปล่าอะไรทำนองนี้ก็โดนครับผมก็เลยต้องไปทำเรื่องอายัดอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็วุ่นวายพอสมควรเลยเพราะนั้นผมก็คิดว่ามันเป็นเศรษฐกิจสีเทานะครับเศรษฐกิจผิดกฎหมายแล้วก็ละเมิดสิทธิมนุษยชนด้วยนะครับ
อ๋อ
ทำให้คนอาจจะเงินเก็บเงินออมต่างๆเนี่ยอาจจะเจอเหตุฉับพลันแบบนี้ไปก็อาจจะสูญเสียสถานะทางการเงินเลยถ้าไม่ตั้งหลักนะครับไม่รู้เกมรู้กลยุทธ์ต่างๆของกลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็โดนมาตรงๆเลยครับกับตัวเองเลยครับพี่ธานีครับ
ประสบการณ์คล้ายๆกันรู้สึกคนในประเทศไทยนี่จะโดนคล้ายๆกันไปหมดเลย แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่เขาได้ไปเนี่ยก็คิดว่าน่าจะได้จากเครือข่ายธนาคารแล้วก็บัตรเครดิตนะฮะที่ผมเข้าใจเนาะ คราวนี้เราขอตัวเลขนิดนึงเพื่อให้เข้าใจตรงกันว่าการหลอกสแกมเมอร์ในโลกเนี่ยจริงๆแล้วมันมีความเสียหายประมาณ 2.4 ล้านล้านบาท แต่เขาบอกว่า3ประเทศที่เป็นยักษ์ใหญ่ เขาเรียกอะไรล่ะ top 10 นะ top 3 อ่ะก็คือพม่าลาวแล้วก็กัมพูชา ปรากฏว่าเอาไปสัก 1.53 ล้านล้านก็คือประมาณ60% อันนี้เราก็ตกใจนะว่าสแกมเมอร์ในโลกเนี่ยจริงๆแล้ว top 3 อยู่ใน รอบบ้านเรานี่เอง ก็เลยคิดว่าเราน่าจะเอาเรื่องนี้มาวิเคราะห์คุยกันนิดนึงไหมครับอาจารย์ว่าทำไม ต้องมาอยู่รอบบ้านเรา และทำไม ประเทศไทยเราเนี่ยไม่มีชื่อในสแกมเมอร์หรือเปล่า อาจารย์ในฐานะผู้เชี่ยวชาญเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย ประเทศไทยเราเป็นศูนย์กลางของสแกมเมอร์ไหมครับ หรือว่าเราเป็นแค่ทางผ่านครับอาจารย์เชิญครับ
ก็มีลักษณะก็กึ่งๆกันนะครับเพราะว่าเราเป็นทำเลทองเป็นศูนย์กลางหลายๆอย่างในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภาคพื้นทวีปสำหรับสแกมเมอร์เนี่ยนะครับเขาก็เข้ามาตามแนวตะเข็บชายแดนเป็นหลักๆนะครับฐานที่มั่นสำคัญบางอย่างมันก็เป็นที่ราบเปิดโล่งไม่มีภูเขาสักเท่าไหร่นะครับการเข้าออกนะครับจากเมืองชายแดนเช่นอรัญญประเทศปอยเปตพุ่งตรงเข้ากรุงเทพอ่ะมันก็สะดวกมากๆเลยนะครับในการรับลอกขนส่งสินค้าบริการที่ถูกกฎหมายผิดกฎหมายอะไรเหล่านี้นะครับแล้วโครงสร้างพื้นฐานตามตะเข็บชายแดนรอบบ้านเรามีหลายจุดที่มันเป็นบ่อนพนันอยู่แล้วนะครับเช่นกรณีของชายแดนไทยกัมพูชาแถวจังหวัดสระแก้วเนี่ยเราก็รู้ๆกันดีอยู่ว่ารากฐานเนี่ยพัฒนาการมันเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ มีเป็นปัจจัยต้นทุนพื้นฐานนะครับที่ส่งผลต่อการเข้ามาตั้งหรือขยับขยายกิจการของแก๊งสแกมเมอร์แต่ว่า ในบางจุดมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเช่นกรณีชายแดนไทยเมียนมาครับพี่ธานีเราพบว่าเป็นภูมิประเทศแบบสูงชันเป็นป่ารกทึบนะครับรับรวงพรางมากๆเลยแล้วถือว่าเป็นอาณาบริเวณชายแดนภูเขาที่อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลนะครับส่วนใหญ่ก็300เมตรขึ้นไปอยู่แล้วอะไรทำนองนี้นะครับเพราะนั้นสแกมเมอร์มันขึ้นที่สูงได้ด้วยนะครับซึ่งมันมีแรงเสียดทานของภูมิประเทศสูงมากๆแต่สแกมเมอร์เข้าไปอยู่ตรงนั้นได้นะครับแล้วก็อาศัย ความพิเศษของภูมิประเทศแบบรับลวงพรางเนี่ยนะครับในการตั้งขยายกิจการนั่นแสดงว่า ชายแดนเขมรภูมิประเทศก็ไม่ได้รกทึบมากนะครับแต่ก็มีสแกมเมอร์เติบโตชายแดนไทยเมียนมานะครับ เป็นอาณาบริเวณชายแดนภูเขาเนี่ยยากต่อพลังของคนพื้นราบที่จะเข้าถึงแต่ว่าสแกมเมอร์ก็อยู่ตรงนั้นแล้วก็โตได้ดีด้วยนะครับก็นั่นแสดงว่าปัจจัยภูมิประเทศเนี่ยถ้าสแกมเมอร์เขาปรับตัวเขาวางกลยุทธ์ดีๆเขาก็สามารถนะครับชิงความได้เปรียบในภูมิประเทศรูปแบบต่างๆได้เหมือนกันนะครับแต่ในกรณีของตะเข็บชายแดนไทยเมียนมานะครับเป็นอาณาบริเวณชายแดนภูเขาภูมิประเทศรกทึบส่วนใหญ่ก็ตั้งอยู่สูงจากระดับน้ำทะเล300เมตรขึ้นไปนะครับแต่ว่าดันมีการบูมของสแกมเมอร์มากๆเลยแสดงว่าสแกมเมอร์เนี่ยเขาปรับตัวกับภูมิประเทศได้หลากหลายรูปแบบจะเป็นที่ราบ เปิดโล่งนะครับแล้วก็มีป่าแซมบ้างนิดนึงตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาหรือจะเป็นที่สูงจากระดับน้ำทะเลนะครับเต็มไปด้วยที่ตั้งของกองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์นะครับแล้วก็มีภูมิประเทศแบบรับรวงพรางในกรณีของชายแดนไทยเมียนมานะครับ
สิ่งที่ผมสงสัยก็คือว่าตอนเนี้ยที่โกกั้งเนาะโกกั้งนี่มีโดนจับไป 40,000 กว่าคน ผมจำได้ว่าเขาเอาขึ้นเครื่องบินไปที่คุนหมิงเนาะแล้วก็ไปพิจารณาโทษไปสัวเฉิงที่เป็นหัวหน้าแก๊งเนี่ยก็โดนโทษตอนจำคุกตลอดชีวิต ส่วนลูกน้องเขาก็ 4-5 คนก็เป็นตัวใหญ่ๆก็ทั้งครอบครัวทั้งอะไรก็โดนจำคุกกันไปตามระยะเวลาแต่ว่าสิ่งที่สนใจน่าสนใจคือจำนวน 4-5 หมื่นคนนะครับที่โดน
มาก
ล่อลวงไปอยู่ที่โกกั้งแล้วเขามีตัวเลขตัวหนึ่งที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือว่าเขาบอกว่าในประเทศพม่านี้ 120,000 คนที่ทำงานฉ้อโกงออนไลน์ในประเทศพม่า แล้วก็เป็นพลเมืองจีนซะเยอะนะคราวนี้เขารัฐบาลจีนก็คงทราบตัวเลขตัวนี้ก็เลยไปกวาดล้างเอาที่โกกั้งมา 4-5 หมื่น ฉะนั้นชเวก๊กโกหรือ KK Park ที่เมวดีอาจารย์คิดว่ามันหม่อมชิตตู่เนี่ยทำไมเขาสามารถจะ เขาเรียกมีอิทธิพลสูงขนาดที่ว่ารัฐบาลจีนทำอะไรไม่ได้เลยเหรอหรือว่ารัฐบาลพม่าร่วมมือกับเขาในการที่จะทำให้ มีแก๊งสแกมเมอร์อยู่ที่เมวดีเขาอาจารย์
ผมว่ามันก็เป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทนแล้วก็เป็นกลยุทธ์เพื่อความอยู่รอดนะครับ ตามตะเข็บชายแดนก็มีวอลลอร์ดมีขุนศึกชายแดนเยอะนะครับหม่องชิตตู่ก็เป็นกรณีหนึ่งนะครับซึ่งมีกองกำลังนะครับแล้วก็มีฐานพลังการลงทุนเนี่ยสัมพันธ์กับกลุ่มเครือข่ายธุรกิจทางจีนอยู่แล้วนะครับการเติบโตของชเวโกโกหรือ KK Park เนี่ยมันก็มาจากการร่วมแรงร่วมใจกันใช้ผลประโยชน์ต่างตอบแทนนะครับ profit sharing นะครับส่วนแบ่งกำไรนะครับที่กองกำลังติดอาวุธชนกลุ่มน้อยบางกลุ่มนะครับได้กับบริษัทที่เข้าไปลงทุนแล้วก็การที่กลุ่มพวกนี้เป็นกองกำลังติดอาวุธนะครับสามารถคุ้มกันความปลอดภัยได้นะครับป้องกันกลุ่มจีนเทาหรืออะไรต่างๆในการถูกไล่ล่าจับกุมดำเนินคดีจากกลุ่มปฏิปักษ์หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็เป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทนแล้วไอ้ระบบเศรษฐกิจในบางพื้นที่เช่นระบบเศรษฐกิจลุ่มแม่น้ำเมยนะครับที่จังหวัดตากแถวแม่สอดเมียวดีแถวเมืองของจีนเทาทั้งหลายเนี่ยมันอยู่ได้ด้วยลักษณะแบบนี้นะครับมันมีกระบวนการข้ามรัฐลอดรัฐการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายการที่มีผู้คนจากหลากหลายพื้นที่เนี่ยนะครับสัญจรเข้ามาผ่านนะครับเส้นทางโลจิสติกแล้วก็เอาตรงเนี้ยเป็นทางที่สำคัญนะครับไปสู่ประเทศไทยไปสู่กรุงเทพมหานครไปสู่เชียงใหม่หรืออื่นๆนะครับเพราะนั้นผมก็คิดว่าลักษณะโครงสร้างของระบบเศรษฐกิจลุ่มแม่น้ำเมยเนี่ยนะครับตัวแสดง BGF Border Guard Force ก็ดี โครงสร้างอำนาจของกองกำลังกะเหรี่ยงกลุ่มต่างๆก็ดีนะครับมันจะมีบางกลุ่มก้อนของอำนาจเนี่ยที่เข้าไปสถาปนากับทุนนิยมสถาปนาความสัมพันธ์กับทุนนิยมโดยเฉพาะทุนนิยมจีนที่ลุกเข้ามาในเขตพื้นที่นี้เราก็มีผลประโยชน์ต่างตอบแทนกันนะครับ
สิ่งที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจตรงกันก็คือว่า คำว่าจีนเทาจีนดำนี่มันก็คืออันเดียวกันเนาะแต่สิ่งที่อยากจะ ว่าสาเหตุจริงๆแล้วเนี่ยการที่จีนเทาหรือจีนดำเนี่ยเข้ามา ในอาเซียนหรือว่าในภาคพื้นทวีปของ อุษาคเนย์เราเนี่ยด้วยเหตุผลก็คือว่าประเทศจีนมันหากินไม่ได้ เขาก็เลยมาหากินในประเทศไทย ผมอยากถามอาจารย์ว่าเขามาหากินในประเทศไทยเนี่ยสาเหตุที่เขาอยากจะมาประเทศไทย หรือมาในอาเซียนเนี่ยมันเพราะอะไรครับทำไมเขาไม่ไปอเมริกาไม่ไปสิงคโปร์ไม่ไป นู่นเลยฮะประเทศแอฟริกาอะไรก็ได้ที่นี่มันมีอะไรดีครับถึงทำให้ดึงดูด พวกชั่วๆเข้ามาในประเทศเราเนี่ยฮะ
หนึ่งก็คือเป็นความใกล้ชิดทางภูมิศาสตร์นะครับ
ครับ
แล้วก็การที่ประเทศไทยเนี่ยมี นโยบายที่อาจจะมีมิตรไมตรีจิตโอบอ้อมอารีนะครับกับผู้มาเยือนสารพัดรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วที่สำคัญก็คือผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องของการตรวจคนเข้าเมืองนะครับเรื่องของการทำงานของหน่วยงานต่างๆที่ดูแลคนเข้าออกตามแนวชายแดนเนี่ยนะครับมันมีลักษณะที่เอื้อต่อการเข้ามาของทุนจีนเหล่านี้ยังไงนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีความสะดวกหลายๆประการนะครับเดินเข้าออกอะไรได้ง่ายนะครับคล่องตัวสะดวกนะครับเวลาจะช้อปปิ้งอะไรต่างๆก็โอเคมีโครงสร้างพื้นฐานสิ่งอำนวยความสะดวกรองรับนะครับแล้วอย่าลืมว่ามันก็มีเครือข่ายชุมชนจีนโพ้นทะเลอยู่ในประเทศไทยหรือว่า
ครับ
ตามประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเขาก็มีเครือข่ายพวกนี้อยู่เหมือนกันก็ต่อกันมานะครับเพราะนั้นแต่ว่าผมคิดว่าสาเหตุเบื้องลึกจริงๆหลายอย่างเนี่ยแหมมุมมองพี่ธานีน่าจะ คมและเติมได้ดีกว่าผม
จริงๆเราอาจจะรู้กันอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเพื่อให้มัน มีความเข้าใจตรงกันก็คือว่าประเทศไทยเราเนี่ยมันมีข้อดีหลายอย่างที่อาจารย์พูดเนาะ คือประสบ เราประสบปัญหาเนาะการเป็นทางผ่านของอาชญากรรมต่างชาติ ด้วยเหตุผลก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยมันทำอะไรมันก็ง่ายไปหมดอะมันใช้เงินนำได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐบางส่วนก็มีส่วน ทำให้ทุกอย่างมัน smooth อะนะฮะยกตัวอย่างเช่น การที่เขาจะใช้ไฟฟ้าเนี่ยหรือใช้เน็ตเนี่ยมันประเทศไทยเนี่ยมันง่ายกว่าเยอะเลยในการที่จะเข้าถึงเนาะฉะนั้นการที่ประเทศไทยเรามีปัญหาตรงนี้ผมก็อยากจะให้เรามาวิเคราะห์ตัวเองอาจารย์ลองวิเคราะห์หน่อยสิฮะว่าถ้าเราจะป้องกันเนี่ยไม่ให้ประเทศไทยเป็นทางผ่านทางอาชญากรรม ข้ามชาติหรืออาชญากรรมจีนเทาเนี่ย เรารัฐบาลไทยเนี่ยเรามีมาตรการหรือยังหรือว่าถ้าไม่มีเนี่ยอาจารย์ลองเสนอแนะมาตรการหน่อยสิว่า ในสายตาของผู้เชี่ยวชาญเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยควรจะมีมาตรการอะไรที่จะทำให้จีนเทามันไม่ใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านเชิญครับ
ผมว่าก็น่าจะมีอยู่ 3-4 มาตรการนะครับอันแรกเลยก็คือเราต้องทำตัวเราเองให้เข้มแข็งแล้วก็เจ้าหน้าที่มีความตระหนักรับรู้ในบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจนอาจจะต้องจัดคอร์ส training ฝึกอบรมต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Good Governance รัฐบาลที่สะอาดนะครับการบริหารจัดการชายแดนที่มีธรรมาภิบาลทุกคนต้องปฏิบัติหน้าที่ตามหลักจริยธรรมนะครับเรื่องของอามิสสินจ้างหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับถ้าเรามีการจัด training นะครับกระตุ้นหลายๆหน่วยงานเนี่ยให้เขามีสติเวลาเจอกับสิ่งล่อตาล่อใจตามแนวชายแดนหรือกลุ่มทุนถูกกฎหมายผิดกฎหมายที่เข้ามาเนี่ยนะครับอาจจะต้องปฏิบัติหน้าที่เพื่อความมั่นคงแห่งรัฐนะครับซึ่งตรงนี้แม้ว่าจะยากแต่ว่าถ้าเรา มีจัดเรื่องระบบเทรนนิ่งนะครับแล้วก็มีการประเมินผลแล้วก็มีการลงทะเบียนเจ้าหน้าที่ต่างๆแล้วก็ติดตามนะครับความคืบหน้าในการปฏิบัติหน้าที่คนไหนที่นะครับ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดไม่มีปัญหาเรื่องรับสินบนหรือฉ้อฉลจะต้องได้รับการโปรโมทในระบบราชการนะครับจะต้องได้เหรียญเกียรติยศหรือว่าแรงจูงใจต่างๆเนี่ยที่ทำให้เขาตัดสินใจเลือกนะครับ มาสู่โหมดปฏิบัติการตรงนี้แทนที่จะปล่อยปละให้เกิดความหละหลวมในการเข้าเมืองหรือในการที่ให้ต่างชาติมาทำอะไรที่ผิดกฎหมายในประเทศไทยเรานะครับข้อ2ก็คือว่า ก็จะต้องดูเรื่องของน้ำไฟนะครับเช่นการเชื่อมต่อตามแนวชายแดนเนี่ย บางทีเนี่ยนะครับไฟฟ้าจากในบ้านเราก็ถูกดึงเข้าไปใช้ในพื้นที่ของฝั่งเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็เอาไปผลิตยาเสพติดมาขายให้คนไทยลูกหลานไทยหรือว่าไปทำอะไรที่เป็นภัยคุกคามด้านความมั่นคงรูปแบบใหม่ต่อประเทศไทยนะครับตรงนี้เราก็ควบคุมได้บางส่วนเราจะต้องเคร่งครัดนะครับเราจะต้องไม่ปล่อยให้มีการ ใช้ปัจจัยพื้นฐานในประเทศไทยของเราเนี่ยไปเอื้อให้เกิดกระบวนการผลิตผิดกฎหมายแล้วส่งมาทำร้ายคนไทยอีกนะครับอันนี้เราก็ต้องเคร่งครัดข้อ3ผมคิดว่า มันก็ไม่เพียงพออีกต่อไปครับพี่ธานีในการที่เราจะตั้งรับในพื้นที่ชายแดนเพียงอย่างเดียวนะครับก็คือว่าที่ผ่านมาเราก็เน้นยุทธศาสตร์การตั้งรับอยู่ในแผนที่ประเทศไทยอย่างเดียวแล้วเวลามีภัยคุกคามรูปแบบเก่ารูปแบบใหม่เข้ามาเอาว้าละเมิดอธิปไตยมีการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายนะครับมีการทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยข้ามแดนที่ผิดกฎหมายเยอะแยะเนี่ยแต่ที่ผ่านมาปัญหามันเยอะมันเกิดขึ้นกับประเทศไทยเนี่ยส่วนหนึ่งต้องยอมรับความจริงว่าเราตั้งรับไม่ปราณีตเท่าไหร่ นะครับหมายถึงว่าปริมาณกำลังพลหรือการตั้งด่านตรวจตาอะไรต่างๆเนี่ย มันไม่น่าจะพอแล้วในการจะอุดนะครับปัญหาหรือการลอดลัดอะไรต่างๆที่ผิดกฎหมายเนี่ยถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราตั้งรับปราณีตไม่พอแล้วโลกโลกาภิวัตน์มันเป็นโลกกึ่งไร้พรมแดนมากๆนะครับไอการข้ามแดนที่ผิดกฎหมายเนี่ยบางทีมันก็ยากที่จะทัดทานจริงๆเพราะฉะนั้นอาจจะต้องปรับกลยุทธ์ใหม่ก็คือใช้ยุทธศาสตร์เชิงรุกโดยการลอดข้ามแผนที่ประเทศขวานทองที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับแล้ว ปลดปล่อยพลังอำนาจของประเทศไทยหลายๆด้านเศรษฐกิจยุทธศาสตร์วัฒนธรรมเข้าไปพัวพันกับตัวแสดงนะครับหรือว่ากลุ่มโครงสร้างอำนาจต่างๆที่เป็นต้นตอของปัญหานะครับยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะต้องเข้าใจระบบการเมืองของกะเหรี่ยงและระบบเศรษฐกิจในลุ่มน้ำเมยซึ่งสัมพันธ์กับกองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์หลายกลุ่ม นะครับแล้วเจ้าหน้าที่ของไทยกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องนะครับ เข้าไปมีบทบาทในยุทธศาสตร์การพัฒนาในยุทธศาสตร์ความมั่นคงในพื้นที่นอกตะเข็บชายแดนไทยกับเมียนมาหรือไทยกับเพื่อนบ้านให้มากขึ้นพอเราทำแบบนี้ได้เรื่อยๆนะครับเรามีบทบาทมากขึ้นเราไปชี้นำนะครับหรือเราไปห้ามนะครับไม่ให้กลุ่มเหล่านั้นเนี่ยทำอันตรายประเทศไทยคือไปเบรกก่อนนะครับในพื้นที่ที่อยู่รอบนอกเนี่ยมันมีปฏิบัติการมันมีวิธีการอยู่อาจจะต้องขยับตรงนี้บ้างนะครับ
ผมอยากจะเท้าความนิดหนึ่งก็คือว่าในส่วนของคนจีนเน้นจะโฟกัสที่คนจีนเนี่ยคนจีนตอนนี้มาทำธุรกิจในประเทศไทยแล้วก็ย้ายมาอยู่ก็เยอะนะฮะพูดง่ายๆว่ามีการคลื่นการอพยพของจีนอพยพรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือมาเรียนหนังสือหรือว่ามาเพื่อที่จะปฏิบัติการอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันมีหลากหลายมากเลยผมยกตัวอย่างให้ฟังก็คือว่าคดีที่เกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย2คดีครับคดีแรกเป็นเงิน5ล้านบาทที่สน.ย่านห้วยขวางเนาะอาทิตย์ที่2 8ล้านบาทที่แถวพระราม9เกิดวันเดียวกันเลย การปล้น ลักทรัพย์เขาเรียกว่าอะไรดีการหลอกลวงแล้วกันนะฮะ5ล้านบาทกับ8ล้านบาทเนี่ย มันเกี่ยวกับจีนทั้ง2คดีเลยก็คือจีนคนจีน ปล้นคนจีนด้วยกันเองนะซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เราตกใจมากเลยว่าประเทศเรานี่ตกลงเป็นเวทีให้เขาเล่นกันนะก็คือ <laughs> จีนปล้นจีนไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคนไทย อะไรประมาณนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะฮะแล้วผมให้ผมมองไปถึงนี่สิ่งที่เรียกว่าเหตุผลฮะอาจารย์ทราบเหตุผลไหมว่าทำไมคนชั่วจีนกับคนดีจีนมันมาเจอกันในประเทศไทยแล้วมันประสบความสำเร็จในการทำคดีขึ้นมา ในใจกลางกรุงเทพเลยเนี่ย มันน่าแปลกใจไหมอาจารย์ลองคิดว่ามันเพราะอะไรอ่ะทำไมเขาไม่ไปทำกันที่ประเทศจีนเขาอ่ะทำไมต้องมาทำในประเทศไทยอ่ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงอาจารย์อย่างเงี้ย
โอ้โห คืออย่างน้อยเนี่ยมันจะต้องมีเงื่อนไขต่างๆให้เกิดความสะดวกนะครับต้องพี่ธานีแล้วแหละนะครับผม
<laughs> ก็เราแลกเปลี่ยนกัน คือความหมายของผมก็คือว่าเฮ้ยถ้าผมไปประเทศจีนนี่นะผมจะมีอย่างหนึ่งที่คนจีนชอบพูดให้ผมฟังครับ
ครับ
คุณไม่ต้องกลัวหรอก ตอนเนี้ยจีนนี่สบายมากอาชญากรรมน้อยมาก เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยคุณจอดไปเถอะไม่มีใครขโมยหรอกโทรศัพท์คุณวางไว้ก็ไม่มีใครเอาหรอก แล้วผมบอกทำไมล่ะ ก็มันตามตัวคนง่ายมากเลยอะ สมมติว่าคุณลืมโทรศัพท์ไว้แล้วมีคนมาหยิบนะ
อืม
เชื่อได้เลยว่าแถวนั้นมี CCTV เขามีตั้งเป็นหลายพันเครื่องไอ้ CCTV แล้วไอ้คนที่ขโมยเนี่ยนะเขาสามารถสแกนหน้าไปได้เลย สแกนหน้ามันเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ยากครับเข้าระบบปุ๊บเนี่ย ไอ้คนนี้มันทำอะไรที่ไหนนะ มันต้องสแกนหน้าไงสมมติขึ้นรถไฟ รถไฟใต้ดินก็ยังต้องสแกนหน้าเลย คุณไปซื้ออะไรก็ต้องสแกนหน้าพอสแกนปุ๊บรู้เลยอันนี้อยู่ไหน ตามมันมาเลย เนี่ยมีภาพคุณขโมยไอ้โทรศัพท์เนี่ยไม่ใช่ของคุณเนี่ย เขาบอกว่าเลยไม่มีอาชญากรรมน้อยมากโดยเฉพาะที่สาธารณะนี่ไม่มีเลยฉะนั้นอาชญากรรมในจีนต่ำมากแต่ผมก็เลยสงสัยเฮ้ยแล้วอาชญากรรมในประเทศจีนมันน้อยจริงเหรอปรากฏว่าไปดูสถิตินะคนที่ติดคุกในประเทศจีนเนี่ย
ครับ
1.7 ล้านคนเฮ้ยมันก็ไม่น้อยนี่หว่า
ไม่น้อยไม่น้อย
แต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นคดีไม่ใช่คดีพวกเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ไงส่วนมากเป็นคดีที่แบบ อาชญากรรมฆ่ากันอะไรกันหรือหลอกลวงอะไรกันเนี่ยแล้วผมก็เลยถามว่างั้นคดีที่มันเป็นการหลอกลวงในประเทศจีนมันมีไหมบอกโหเยอะมาก
อืม
การหลอกลวงเยอะมากเพราะการหลอกลวงนี่มันก็เหมือนสแกมเมอร์นั่นแหละเยอะมากแล้วตอนนี้มันก็เลยตอนหลังเนี่ยจีนกวาดล้างหมดเลยพวกสแกมเมอร์ในประเทศจีนอยู่ไม่ได้ก็เลยต้องย้ายมาอยู่ใน บ้านเรานี่แหละนี่คือเหตุผลที่มันย้ายมาอยู่บ้านเราเพราะมันอยู่เมืองจีนไม่ได้ผมไปดูประวัติศาสตร์ของการต้มตุ๋นหลอกลวงในประเทศจีนนี่มันมีตั้งแต่มีบันทึกไว้เลยนะว่าการจับกุมมันยังไงยังไงเนี่ยเขาบอกว่าตอนหลังนี่หายไปหมดเลย คือการหลอกลวงที่เป็นแบบว่า ต่อหน้าต่อตาอย่างนี้นะน้อยลงแต่ว่าไปเพิ่มไอ้สแกมเมอร์ที่เป็นเนี่ยไอ้ดิจิตอลเนี่ยออกมาจากต่างประเทศเนี่ยเยอะขึ้นคดีเป็นหลายแสนคดีเลยนะ เขาบอกว่าในประเทศจีนตอนนี้สแกมเมอร์หลายแสนคดีเลยอ่ะเขาถึงต้องมาตามล่าแถวโกกั้งแถวเมวดีนี่แหละ ล่าสุดนี่เมวดีก็เอากลับไปเป็นพันคนเหมือนกันแต่ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าเหตุผลทำไมอาจารย์อาจจะพอทราบไหมทำไมเดี๋ยวนี้หม่อมชิดตูมันเก่งเหลือเกินอ่ะมันบอกว่าเดือนตุลานี่มันจะกวาดล้างให้หมดไม่ให้เหลือเลยตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลง น่าสงสัยไหมอาจารย์ว่า ทำไมเมวดีไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเป็นการตกลงกันระหว่างพม่ากับจีนในการที่จะเขาเรียกว่าไปให้เขามันมีรายได้บ้างจะได้อยู่รอดอะไรแต่ว่าห้ามทำในประเทศจีนนะให้ไปทำในประเทศอื่นได้อะไรพวกนี้อาจารย์คิดว่ามันมีข้อตกลงอย่างนั้นไหม ถึงทำให้สแกมเมอร์อยู่ได้
เออ ผมคิดว่าพวกนี้มันก็ลับลวงพรางหน้าฉากก็มองไม่เห็นแต่ว่าหลังฉากเนี่ยถ้าเราดูพฤติกรรมหรือเหตุปัจจัยที่เป็นเหตุเป็นผลเนี่ยผมคิดว่าแบบที่พี่ธานีพูดเนี่ยมีน้ำหนักมากนะครับเขาก็อาจจะเจรจาให้ ต้องทำประโยชน์ในพื้นที่ให้มันพออยู่ได้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ว่าไปกดดันอะไรมากมายนะครับแต่ว่า ในเรื่องของ KK Park ชเวโกโกเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะโอเปเรตต่อไปแต่มันก็มีการแตกของกลุ่มทุนนะครับในการเคลื่อนตัวลงใต้มากขึ้นเรื่อยๆก็คือมาที่พญาตองซูใช่ไหมครับแถวไม่ไกลจากสังขบุรีกาญจนบุรี นั่นแสดงว่านะครับ มันมีการเคลื่อนของพลังจีนเทาเนี่ยลงใต้เข้ามาเรื่อยๆจากพื้นที่ที่มันสูงชันตามแนวตะเข็บชายแดนเนี่ยก็ลงมาทิศใต้แล้วก็อาจจะไปออกตรงปลายทะเลได้ตรงเกาะสองอะไรทำนองเนี้ยแต่เรื่องนั้นเป็นเรื่องอนาคตแต่เรื่องที่น่ามองก็คือว่าณวันนี้พญาตองซูบูมขึ้นนะครับเพราะว่ามันมีบ่อนอยู่ตรงนั้นเป็นโครงสร้างพื้นฐานอยู่แล้วนะครับอันนี้พอกลุ่มจีนเทาเข้ามาแล้วก็ อาจจะมีการเปิดดีลกับกองกำลังติดอาวุธที่อยู่ในพื้นที่ซึ่งตรงนั้นเป็นเขตของกะเหรี่ยงพุทธ DKBA นะครับอันนี้เพราะนั้นนั่นแสดงว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คืออ้าวจีนเทาผสม DKBA แถวพญาตองซูจะเกิดอะไรขึ้นน่าจะเป็นอีกศูนย์อำนาจใหม่ในเรื่องของเศรษฐกิจสแกมเมอร์นะครับคือไม่ได้อยู่ที่ระบบเศรษฐกิจลุ่มแม่น้ำเมยแถวแม่สอดเมียวดีชเวโกโกเคเคปาร์คอย่างเดียวและมันแตกลงมาในจุดนี้เหมือนกันนะครับทีนี้ในทางวิชาการเนี่ยอยากจะแชร์ให้รายการพี่ธานีเลยนะครับว่า ผมก็ได้เห็นงานนะครับในวงเวทีเสวนาของอาจารย์ที่ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นอาจารย์ปิ่นแก้วเหลืองอลามศรีนะครับอาจารย์นั้นเป็นนักมนุษยวิทยาชาติพันธุ์และท่านก็ใช้ concept เรื่องโซเมีย โซเมียเนี่ยมันหมายถึงอาณาบริเวณชายแดนภูเขา ที่อยู่เป็นที่สูงนะครับสูงจากระดับน้ำทะเล300เมตรขึ้นไปและประชากรที่อยู่ในนั้นก็จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่พูดภาษาตระกูลทิเบโตเบอร์มันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ตามตะเข็บชายแดนไทยเมียนมาแล้วก็เมียนมาจีนนะครับเพราะนั้นโซเมียมันจะเป็นบริเวณเฉพาะที่มีลักษณะหลายอย่างเนี่ยแตกต่างจากที่ราบลุ่มแม่น้ำนะครับประชากรก็จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์มีกองกำลังกบฏ ติดอาวุธมากมายแล้วก็เป็นภูมิประเทศที่สูงชันมีแรงเสียดทานสูงนะครับ ขอบเขตของโซเมียมันจะคุมภูเขาสูงในภาคเหนือของไทย ในรัฐฉานเมียนมาแม้กระทั่งภูเขาตะนาวศรีนะครับที่กั้นแดนระหว่างไทยเมียนมา รวมถึงภูเขาสูงในลาวในเวียดนามแล้วก็ภูเขาสูงที่เป็นชุมเขายูนนานในประเทศจีนรวมถึงภูเขาในบางส่วนของบังคลาเทศกับภาคอีสานของอินเดียและนี่คืออาณาบริเวณที่เรียกว่าโซเมียมีประชากรเกิน100ล้านคนนะครับงานของอาจารย์ปิ่นแก้วเนี่ยเขาตั้ง argument ไว้น่าสนใจมากเขาบอกว่า พื้นที่โซเมียซึ่งเป็นที่สูงเนี่ยในวันนี้และในอนาคตข้างหน้ามีแนวโน้มที่จะเป็น นะครับกลุ่มที่สูงที่เต็มไปด้วยบ่อนคาสิโนนะครับหรือเมืองธุรกิจสแกมเมอร์ก็คือจีนเทาพญามังกรเนี่ยไต่คลุมโซเมียไปเลยอาจารย์ปิ่นแก้วใช้คำว่า dark โซเมียนะครับก็คือพื้นที่โซเมียสีดำนะครับซึ่งมันอยู่บนภูเขาสูงแล้วแตะตั้งแต่ยูนานลงมาชายแดนจีนเมียนมาเนี่ยแถวโกกั้งใช่ไหมครับลงมา แถวแถวสามเหลี่ยมทองคำกลุ่มว้าบ้างแล้วก็เนี่ยครับมาที่ระบบเศรษฐกิจลุ่มแม่น้ำเมยเลยนะครับตรงข้ามชายแดนจังหวัดตากเนี่ยปูเป็นแนวยาวเลยแล้วก็กำลังมาที่ป่าเขาในกาญจนบุรีนะครับตรงฐานของกะเหรี่ยงพุทธ DKBA ที่เป็น พญาตองซูอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะนั้น งานวิชาการแบบนี้มันก็น่าสนใจที่ใช้ branding ว่าเอ้ยมันมี dark โซเมียเกิดขึ้นแล้วนะในเอเชียอาคเนย์ตอนบนอะไรทำนองนี้ครับ
ฟังอาจารย์พูดแล้วมันเป็นวิชาการที่แบบเหมาะมากเลยที่จะอธิบายเนาะว่าจริงๆชนชาติที่อยู่บนภูเขาหลายเผ่าพันธุ์เป็นร้อยๆเผ่าพันธุ์เนี่ยจริงๆแล้วมันมีความเป็นประวัติศาสตร์เป็นหลายพันปีนะฮะวันนี้ก็กราบขอบพระคุณอาจารย์ ดุลยภาพปรีชารัตน์มากนะครับที่ให้เกียรติรายการแล้วก็โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับพี่ธานีครับสวัสดีรายการดีบีซัวเถาครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจ และรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร